กินบุฟเฟ่จั่งใดให้ย่าสูนให้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิมาเว้าพื้นเจ้าของสู่ฟังจ้าพี่น้อง ประเด็นมันมีอยู่ว่ามื้อก่อนหน้านี้เนาะจ้าสาวปาไปกินสุกี้ตี๋น้อยเนาะจ้า บัดห่านี่สาวปาบอกว่าเอาลูกไปนำมันวุ่นวายมันบ่มีไผเอาลูกให้เนาะจ้าพี่น้องจ้า กินแบบบ่จุใจเนาะจ้าพี่น้อง มามื้อนี้อีย่าเลาก็ลงมารับเอาหลานเนาะจ้า ลงมากรุงเทพนำพ่อเนาะจ้ะ บัดห่าย่าคิดฮอดหลานเลาก็มารับเอาหลานจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนสิเมือบ้านเนาะจ้ะเลาก็พาลงมาเที่ยวทะเลเนาะจ้ะ ก็ลงมาเที่ยวสัตหีบจ้ะพี่น้องจ้า บัดนี้ขากลับเนาะจ้ะอีย่าก็เลยว่าสิพาไปกินนั่นบุฟเฟ่ทะเลเนาะจ้ะพี่น้อง สาวปาก็ได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มีคนเอาลูกให้คักคักว่าก็แม่นอีหลีล่ะจ้ะ เพราะว่าปกติถ้าอยู่บ้านถ้าสาวปากินข้าวกินหยังก็มีตั้งแต่ย่าเอาเนาะจ้ะ อีย่าเลาบ่ค่อยกินข้าวปานใดเนาะจ้ะ มื้อนี้สิกินเอามันคุ้มคุ้มคักคักแก้มือจากมื้อกินตี๋น้อยนั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ก็เลยมาร้านนี้จ้ะพี่น้องจ๋า จอมเทียนทะเลเผาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บุฟเฟ่ทะเลเดือดเนาะจ้ะแบบจุกจุกเลยจ้ะ จุกอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า มาฮอดสี่โมงแลงนี่คือคนเต็มร้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ให้จองคิวก่อนเด้อจ้ะ สาวปาโทรมาจองละ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เบิดคิวจองแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ต้องมา walk in เข้ามาเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปากับแฟนกับย่าก็ฟ้าวมาอย่างใหญ่จ้ะ ย้านบ่มีโต๊ะนั่ง พอมาฮอดก็แม่นอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า มาต่อคิวอยู่คราวหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ก็คือต่อคิวเข้าร้านนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ป๊าดคนมหากาพย์คนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ย่าก็จัดหนักจัดเต็มจ้า หัวละสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทมั้งจ้ะ สาวปาจำบ่ค่อยได้จ้ะ เพราะว่าอีย่าเป็นคนจ่ายเนาะจ้ะ แล้วเขาก็สิให้จ่ายค่ามัดจำอีกหนึ่งร้อยบาทเนาะจ้ะพี่น้อง มัดจำถ้าเรากินบ่เบิดจั่งซี้เขาก็สิบ่ให้เงินเราคืนเนาะพี่น้อง เบิ่งสาวปาก็สิให้เบิ่งแนวกินเขาเจ้า โอ้ย รอบแรกสาวปามาแบบซอฟต์ซอฟต์จ้า ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มาด้วยกันหกคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยสองจ้ะ ผู้ใหญ่สี่ แต่ว่าอีย่ากับน้าธิน่ะเลาก็กินบ่หลายเนาะจ้ะ เลากินแล้วแป๊บเดียวเนาะจ้ะ เลาก็ออกไปเอาหลานเนาะจ้ะ เพราะว่าอีย่าเลาคิดนำหลาน <laughs> เลาคิดนำเปียโน เลาย้านเลาหลานเลาถูกควันไฟจ้ะพี่น้องจ๋า เลาก็กินน้อยน้อยเลาก็พาหลานไปขี่รถเลาะจ้ะพี่น้อง สาวปาก็กินกับเด็กๆเลยจ้า ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยจ้า กุ้งดองน้ำปลาหมดประมาณสามสี่จานนี่ละจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปาผู้เดียวเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นลูกสาวจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกสาวเนาะจ้ะ ลูกสาวสาวปลาจ้าพี่น้องจ้า นางก็จัดหนักจัดเต็มป๊าดกินแบบปานผู้ใหญ่เลยจ้ะกินมหากาพย์โคตรคุ้มเหมือนกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าน้องลิซ่าจ้ะพี่น้องจ้าเลากินนี่สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง อยากสิบอกว่าร้านนี้สาวปลาประทับใจแฮงจ้ะพี่น้องคืออาหารมันสดมากสดจริงๆสดแบบ สดสดเลยจ้ะสดจนบ่มีคำสิบรรยายเนาะจ้ะอันนี้สิเป็นหมึกย่างเนาะจ้ะพี่น้องสาวปลาก็กินเบิดผู้เดียวเนาะจ้ะล็อตล็อตแรกเนาะจ้ะผู้ใดเอามาก็ผู้นั้นกินสาวปลาก็ซัดเบิดผู้เดียวแฟนได้กินนำโตหนึ่งจ้ะพี่น้องของมาใหม่ๆเราก็หิวแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะได้หยังก็โมมเข้าโมมเข้าจ้ะพี่น้องจ้าคือแบบมื้อนี้เอาเอาคักๆเลยจ้ะมื้อนี้มีคนเอาลูกให้อันนี้สิเป็นไข่หมึกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไข่หมึกเขาก็สิมีย่างให้คือไข่หมึกแบบไข่จริงๆไม่มีแป้งเลยเด้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าสาวปลาก็เบิดสามจานนี่ละจ้ะไข่หมึกย่างพี่ประเภทว่ากุ้งย่างนี่สิเบิดของเขาอยู่ประมาณห้าโลนี่ละจ้ะกับแฟนสองคนเนาะจ้ะพี่น้อง พนักงานที่เรามาเก็บเศษขยะเศษอาหารเนาะจ้ะเราก็จนแนมหน้าแม่นยามใดมึงสิลุกสิว่าบ่จักพี่น้องหรือจั่งใดจ้ะสาวปลาก็แอบคิดไปเองเนาะจ้ะ กุ้งนี่ก็แบบสดแบบหวานมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะก็กินแบบจุกๆเลยจ้ะแต่ว่าสาวปลาก็บ่ได้ถ่ายแบบเต็มที่เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าตากล้องเลาก็อยากคือกันจ้ะพี่น้องจ้าก็สงสารเนาะจ้ะอันนี้สิเป็นลูกสาวจ้ะเลาบอกว่าหอยอะไรตัวใหญ่จังเลยใหญ่ส่ำหน้าข้อยเลยจ้ะ <laughs> คุณแม่คุณพ่อเด้เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นสาวปลาจ้ะ <laughs> มาข้อยสิมารีวิวให้เบิ่งจ้ะเพิ่นว่านี่ต้องกินแบบนี้เด้อจ้ะต้องเอาฝามันตักแบบนี้มันจั่งสิแซ่บจั่งสิได้ฟีลในการกินเพิ่นว่าอุ๊ยอันนี้จะเป็นหอยนางรมเป็นรูปหัวใจด้วยนางว่าจั่งซี้แหมจ้าพี่น้องอันนี้ก็ล็อตประมาณรอบที่ห้าแล้วละจ้ะอันนี้สิเป็นซี่โครงย่างเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บของเขาอีหลีจ้ะอันนี้สิเป็นหมึกไข่ย่างนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าแบบใหม่ๆสดๆแล้วก็แซลมอนย่างเขาก็สิมีพนักงานย่างให้เนาะจ้ะสะดวกสบายมากๆเลยจ้ะลูกสาวข้อยอิ่มแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะมาสิกลับมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังย่าคือได้สูนให้จ้ะพี่น้องเอาปลากินอยู่สี่ชั่วโมงจ้ะกินบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะอีย่าเอาหลานท่าอีย่านั่นย่างเข้ามาหาสามรอบอิ่มแล้วบ่ลูกอิ่มแล้วบ่
นี่
บ่ทันอิ่มแม่ป๊าดสูคือมากินคักกินแหน่ป๊าดตูมาอยากอายคนแต่ย่าว่าเจ้าของร้านเขาเลยสิสูนให้กินคักกินแหน่กินโพดกินโพคือกินของเขาคุ้มคักแท้ลูกว่าน่ะอีย่าว่าโอ๊ยตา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 ยย่าว่าอีย่าบอกว่าสูอย่าไปเอาเงินประกันคืนเด้อร้อยหนึ่งถ้าสิกินของเขาคักแน่ปานนี้ ประเด็นคือสาวปลากับแฟนก็ต้องกินให้มันหมดจ้ะ ต้องไปเอาเงินประกันคืนร้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือหอยอิหยังจ้ะพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกสาวปลาแหน่ สิว่าบ้านนอกก็ว่าเลยจ้ะ สาวปลาบ่รู้อีหลีว่ามันคือหมากหอยอิหยัง แต่มันโคตรแซ่บสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หอยบักอันยาวๆนี่ แต่ว่าเนื้อมันหวานหวานจ้ะ เบิดโตมีตั้งแต่เปลือกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่เนื้อนี่สุดยอดแซ่บเลยจ้ะ ยกนิ้วให้เลยจ้ะพี่น้อง มาปิดท้ายจ้ะพี่น้องจ๋า ขาดไม่ได้คือตำส้มตำจ้ะ สาวปลาโชว์ฝีมือเลยจ้ะ เมนูปิดท้ายจ้ะพี่น้อง สุดยอดเข้มเลยจ้ะ เอาละจ้ะ มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะ